ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมนะอยู่กับผมฟรีโต้เหมือนเดิมนะทุกคนเราก็อยู่กับเบบี้แรมนะครับพี่หวานโฟกัสซี่พี่ไอเลเมเปิลแล้วก็พี่ลิสเลเซอร์ครับผมแล้วก็พี่มิวพี่พิกิผมนะวันนี้เราจะมาหนีผีการ์ตูนแคทกันเลยนะครับผมนะมาเรามากดเริ่มดีกว่าทุกคนมาทุกคนกด play ครับทุกคน นะ
นี่กดมา
เลยทุกคน นี่ก็มันจะให้เราเลือก map นะครับผมนะคือพี่ไปเห็นในแบบคลิปฝรั่งมานะครับผม
อ๋อ ไม่มันต้องเลือก
โหวต AI ต้องโหวต AI เอ้า
เอา player โหวต player นะเมื่อกี้
เกิน
ยังไม่ทำอะไรเลย
โหวต player
ให้โหวต player อย่าโหวต player ดิ
แลมแปะแลมแปะไม่โหวตไปแล้ว
เร็วเร็วเกินเร็วเกิน
อ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน
ยังไม่รู้เรื่องเลย
I will be right back
ดำเนินเรื่องโคตรเร็ว โอ้
เร็วไปเปล่า
เหมือนมาเล่นแบบงงๆอะทุกคนเนี่ยเรื่องยังไม่รู้เลย
ไม่มันเร็ว
แข่งเลย
มันเร็วเกินอ่ะมันเร็วเกิน
ฉันกลัว
ฉันกลัว
นี่เราเป็น
ใครเป็น
อ๋อไม่มีใครเป็นเหรอ
อ๋อเราอันนี้ด้วยกันใช่ไหม
ใช่นี่คือเราต้องหา key ไว้ทุกคนเพื่อหนีจากที่นี่นะเข้าใจปะ
นอนได้ด้วยเหรอ
มันมาแล้ว มันอยู่ด้านหลัง
มาแล้ว
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้มันเขียนว่าต้องหา key ใช่ปะโอเคเราปิดประตู
มีค้อนผมมีค้อน
มากูดิไอ้แลม
มีค้อนด้วยเหรอ เออมันเปิดประตูได้
มันติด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 
โอเคมันติดมันติดมันติด เราก็ติดเหมือนกัน อ้า
ไอ้โต๊ด
เรียกหยาบ
อ๋อ ขอโทษครับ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 
ประตูทิ้งไว้อ่ะ
ใครทำอะไรพี่
เอามันเกิดใหม่ไม่ได้นี่หว่า
เกิดไม่ได้เหรอ
เออมันเกิดใหม่ไม่ได้โอ้
ทำปะเนี่ย
จริงจัง
โอ้ my god
หาขี้ก่อนหาขี้ก่อน
นี่เราให้พวกเขาเรียกว่าผู้เหลือผู้รอดชีวิตหาคีย์กันนะทุกคน
เอาเลยเด็ก
ๆ
เราต้องล่อว่ะอย่างนั้นอ่ะใช่ไหม
ดู
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้เราถึงตายกันวะเพราะเราเข้าห้องใช่ไหมเราถึงตายกัน
ใช่แล้วมันก็ติดบั๊กเว้ยเรากำลังจะแบบจะออกมันก็กินงวบเรียบร้อย
โอ้ไม่นะอายไม่นะอายตายแน่นอนเฮ้ย
เราจะเล่นยังไงเนี่ย
โอ้
เรียบร้อยทุกคน เหลือ
เฮ้ยเคลียร์คีย์
คือมันต้องปลดล็อกตรงไหนกันวะอ๋อมันจะมีสีอยู่ใช่ปะมันมีสี
ไอ้สีแดงๆเมื่อกี้ไงที่มันบอกว่าอะไรน่ะตอนเราเกิดอ่ะ มันมีสีแดงอยู่ข้างหลัง
คุณแรมช่วยพวกผมได้ป่ะ
เด็กร้องไห้แบบว่าเด็กขี้กลัวนะทุกคน
ผมไม่ได้ขี้กลัวเท่าไหร่
แต่ขี้อะไรขี้อะไร
เดี๋ยวนะ
ที่ขาดตาขาวไง
เฮ้ยเอาคานได้
อ้าว
เออคานได้
อะไรพี่หมิว
ใช่
มันใช้ key สีเขียวแล้วผมมีแต่สีเหลืองมันเด้อ
ผม
นี่อะไรเฮ้ยของขวัญ
พี่หมิวไม่สีฟ้าก
ล่องของขวัญ ได้อะไรกูแล้ว
เอ้ยได้ secret เอ้ยมันบอกว่า secret skin อะเป็น skin แบบสุดยอดลึกลับเหรอวะ
ตอนเราเป็นว่าตอนเราเป็น
เมื่อผมเห็นตู้ล็อกเกอร์แบบสีส้มๆนะคือคุณแล้วเดินผ่านมาแบบตั้งแต่ห้องแรกเลยอะก่อนจะมาเจอ key อะ
เอาไม่ได้เหรอคุณน้ำ
อ้าว
ใช่
ใช่เหรอวะ
อันนี้ใช่ key สีฟ้าป่ะไอ้ตรงนั้นอะแกง
ไม่ใช่
เหมือนโรงพยาบาลแบบเด็ก
ผมเดินผ่านมาตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ
ใช่แล้วเว้ย
ไม่เห็นดูพี่หมิวอยู่
ไม่เห็นเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวย้อนกลับไปดูดีกว่า
แล้วตู้ล็อกเกอร์สีเขียวนี่คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วตู้กุญแจ
มันก็ต้องหากุญแจคีย์การ์ดสีเขียว
แต่ว่าไม่ได้มีกุญแจ
แล้วนี่คือไอ้การ์ตูนแคทมันหายไปไหนวะ
อยู่ชั้นล่าง
ติดบั๊กอยู่ชั้นล่างนั้น
ว้าวดีละที่มันติดบั๊ก
อยู่กับใครอ่ะ
เพราะว่ามันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
โอเคไหนอ่ะ
โอ้เจอแล้ว
แดงเจ๋เลย
GG โอเคเราต้องล่อมาติดบั๊กแล้วล่ะถ้าเราจะเล่นกันแบบจริงจังนะนี่ถือว่าประสบความสำเร็จใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ตายตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยประสบความสำเร็จ
เอาเลยเมเปิ้ลมาเหรอ
ผมหาไอ้ของพวกนั้นไม่เจอของพวกนั้นไม่เจอเอาหาล็อกเกอร์เหลืองไม่เจอเว้ย
ผมมันอยู่ชั้นบนนี่แหละคุณแรม
ล็อกเกอร์เหลืองใช่ชั้นบนเหรอ
ไม่ใช่ล็อกเกอร์เหลืองมันเป็นไอ้นี่มันต้องเปิดประตู
ที่มันต้องใช้คีย์การ์ดเหลืองมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ประตูอยู่ชั้นบน
มันไม่หัน
หรือว่ามันจะดักหรือเปล่า
จะดี
ถ้าทุกคนตายหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
เริ่มใหม่เพื่อนเริ่มใหม่
มันมีเวลาด้วย
ต้องเริ่มใหม่หรือเปล่า
เออ
มีเวลาด้วย
ตอนแรกนึกว่ามันเกิดใหม่ได้ไง พยายามอย่าตายนะทุกคน
ตรงไหนแถวนี้แถวนี้ย้ายฟ้าแถวนี้
โหแล้ว ไอ้โคตร
แล้วก็มีคีย์การ์ดชมพูนี่มันอะไรวะเนี่ย
ชมพูนี่ใช่ไอเดียวกับม่วงป่ะ
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
ใช่วะ
แบบนี้ ใช้ยากยากจริง
ๆเป็นคีย์การ์ดอยู่ในห้องนั้นอ่ะ103อ่ะ
ไม่ใช่ผมละหนึ่ง
เออแล้วเราจะล่อมันติดตรงนี้ยังไงอ่ะ
มันน่าจะเดินมาโง่
รู้ขนาดเมื่อกี้มันกินการอยู่ทุกคนหวานจะซิกแซกออกมันยังคว้าหัวแล้วไปเคี้ยวเลย
นี่เห็นนะความน่ากลัวของการ์ตูนแคท
การ์ตูนแคท
การ์ตูนแคท การ์ตูนแคทเธอ
เอ้ยไม่มีชั้นบนเหรอวะ
อ๋อมันเขียนลูกศรว่าให้เราลงไปกูแล้วเห็นป่ะเนี่ย
ไหนวะ อ๋อ
นั่นดีไหนวะ
อ๋อนี่มันพื้น
น่ะ
อ๋อ
เอ้ยนี่ไง เออทำลายเข้าไป
โคตรมืดเลย
มีอะไรวะเนี่ยผมมีประแจเว้ยเอาไปทุบตี
ทุบตี
ผี
ทำไม map ทุก map ที่กูหามามันต้องเล่นนานแต่ว่าดีนะไม่เล่นกับหวานสองคน อะไรเนี่ยมีแฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ไปทำอะไรวะ
หิวยังไง
กินไง
หิว
เหลือเวลา2 นาที 59มีไลฟ์กู7 นาทีแล้วมันเล่นโคตรยาก7
อันนี้
นาที
ค้อนนี่ค้อนนี่คุณ
ค้อนผมอยู่ชั้นล่างเลยอ่ะ
โอ้ไม่นะ
มันเล่นยากกว่าเล่น2 คนอ่ะ
ใช่มันต้องมีหลายคน
โชคดีก็จะเล่นกันหลายคน
แองแมงกันแล้ว
เราเล่นกัน2 คนไม่ใช่หรอ
โอ้ไม่นะมันมาแล้วเว้ย วิ่งเร็ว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 โอ้
พี่เหมียวทำให้
โอ้มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งเร็วกว่าเราเยอะเลยว่ะแล้วมันเปิดประตูด้วยนะประเด็นเนี่ยมันฉลาดมากเลยต้องพาไปติดบั๊กนะผมว่านะมันพี่หมิวตายแล้วเว้ย
มันจะแดกพี่หมิวแล้ว
เอ้ยพี่หมิวโอ้มันมาตามมาแล้วพี่หมิวมันตามมาแล้ว
พี่หมิวพี่หมิวสู้ๆ
พี่หาห้องเข้าพี่หาห้องเข้า
นี่ครับผม
ลุ้นกับกูกันจัง
เมื่อกี้ไม่ตาย
มันแย่ที่มันเปิดประตูได้ไอ้แมวเนี่ย
ใช่หรอเปิดได้หรอ
ผมอยู่
มันเปิดประตูเองได้
พี่ไปหาที่แอบเร็ว
เผลอมันโดดลงมาตาม
แอบจะรีบหาค้อนพี่อยู่รอให้อยู่นะ
ค้อนไม่เจอ
ค้อนที่หายากที่สุดในโยเนีย
ค้อนผมตอนแรกผมมีไว้แต่มันหายไปแล้วอ่ะ
มันน่าจะเปลี่ยนตอนมีแบบมีกุญแจหรือเปล่า
น่าจะเปลี่ยนตอนมีคีย์การ์ด
นั่นแหละ
ว่าเออนี่ไงเจอ
นี่ไง
พี่หมิวต้อง
ค้อนที่หายไป
ต้องรอไปไกล
ตรงนี้มีอะไร
โอ้ย
ต่างวน
กูกลัวว่ะ
โอเคโอเคโอเคถ้าแบบทุกที่มันอยู่ที่เดิมนะกูรู้แล้วว่ามันต้องหาตรงไหนบ้างเว้ย
ไอ้กลัว
มันน่าจะใหม่นะไม่งั้นไม่หนุกหรอกน่าจะใหม่
ผมจดจำแมปไว้หมดแล้วเว้ยแต่ถ้ามันสุ่มแล้วก็จะนั่นแหละเสียเวลา
แล้วเดินวิ่งหนีไป
อ้อมทางไหนได้บ้างวะ
พี่
หมิวพี่ไปทาง
เอามันวิ่งไปไหนแล้ววะเอามันวิ่งหนีพี่หมิว
เอาเหี้ยพี่วิ่งตามแบบ
เอามันวิ่งตามพี่หมิวแล้วเว้ย
อ๋อนี่นี่เอาต้องรอมันมาใกล้ก่อนถึงจะวิ่งตามแบบยาวๆเลยโอ้โหแล้วมีแบบลำแสงสีแดง
ดูทรงจะตายนะครับพี่หมิว
ใช่ใช่
จะโดนคำเหมือบหรือเปล่าผมว่าโดนคำเหมือบ 100% เว้ย
หนูว่าพี่ทำได้
โอ้ย
อะไรพี่หมิว
พี่ทำได้หนูว่าพี่ทำได้
โอ้โหระยะประชิดขนอ่ะ
โอ้โหทำไมมันไม่
โอ้ยจี
เรียบร้อยคุณเลย
โดนเขมือบหัวไปทั้งหัวนะครับทุกคน แบบนี้ดูทรงยาวครับผมคนจะต่อสมน้ำหน้าคนจะต่อ
ใช่
สีแดงอยู่ชั้นล่างซึ่งไม่น่าจะทันแน่นอน
มันมีโหมดอะไรป่ะโหมดนั้นอะโหมดที่ให้คนเป็นไปดูไปเป็นการ์ตูนการ์ดเองอะ
มันก็โกงกันได้เลยวันนี้
เอาเลยกินเลย
มอบเลย
มอบแล้วเหลือเวลา20 วิโอเคมาตาสอนดีกว่าโอเคเลยโอ้
ไม่น่ารอด
มันเร็วมากเลยว่ะเร็วแบบเร็วจัดๆเลย
ใช่ AI
player กด player ดิ
AI AI AI
อันนั้นมันอะไรเนี่ย ไม่นะ
Chapter 1 Son I forgot something in the car
เอา
เออเพื่อน
ได้ยินเสียงน่ากลัวน่ากลัว
แล้วลูกกลับมา
ใครจะอยู่ก็อยู่นะ
ไม่นะมันจะมาอีกแล้ว
โอเคมันมาจากชั้นบนแน่เลยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่เพื่อนใช่ใช่
นั่นเราก็ต้องวิ่งหนีเว้ยเพนแล้วก็ห้ามวิ่งขึ้นชั้นบนก็จะปะแล้วก็
เมื่อกี้มันอยู่
นั่นแหละ
มันมาเนี่ยมันมาเนี่ยมาเนี่ย
มาทางไหนมาทางไหน
หลังแล้วหลังแล้วหลังแล้วหลังเราหลังเราหลังเราทางนี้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 
นี่ขึ้น
เราก็วิ่งหนีก่อนดีกว่าเลยอ่ะ
เราก็วิ่งหนีก่อนดิ
นี่คีย์การ์ด
การ์ดเหลืองโอ้ของไม่ได้เกิดที่เดิมว่ะ
การ์ดฟ้านี่การ์ดฟ้า
หมาเรามันมาเราด้านหลัง
จำไว้นะ
ใช่หรอ
มาเร็วเหลือเกิน
เฮ้ยพี่มิวเซน
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
ทุกคนห้ามตายแล้วทุกคนทุกคนต้องรอด ทุกคนไม่รู้แล้วตัวใครแต่มันกูวิ่งขึ้นด้านบนก่อนแล้วกัน
มันบัก
ตายคนแรกเป็นเกย์
โอเคมันบั๊กดีมากเลยช่วยกันหาพื้นที่สีเหลืองให้สีม่วงๆอยู่ด้านบนจำไว้นะจำไว้นะทุกคน
ใครเจอสีฟ้าบอกนะเพราะว่าสีฟ้า
อ๋อคือที่ไขมันอยู่ที่เดิมแต่ว่าการ์ดมันจะซูม
แต่ว่าการ์ดเปลี่ยน
ใช่แล้วใช่แล้วอู้นี่ I am 200 IQ
ติดลบ200 IQ
แล้วที่มันมีให้หมอบถ้ามันหมอบมันจะไม่เห็นเราหรือเปล่า
มันต้องหมอบทะลุไอ้นี่หมอบทะลุหมอบ
หมอบทะลุเป็นไม่ได้นะไอทฤษฎีของไอโอ้มันติดที่เดิมอีกแล้ววะแล้วผมจะไปยังไงวะ
มันไม่กัดมันไม่กัดมันไม่กัด
เราก็ลองดูดิ
ไอ้ในห้องที่ใช้ประแจนะไอห้องที่ต้องใช้ประแจเป็นห้องจิมห้องจิมอยู่ริมสุดเลย
ห้องจิม
เชี่ยน่ากลัว
จิมของเลยไปดิเลยเหรอ
ไปแล้วเธอ
ตอนนั้นโดดข้ามไม่ได้ไอต้องลงมา
เฮ้ยไม่ได้ตามไม่ได้ตามเลย
ตรงนี้มีอะไรอ่ะไอ้ตรงนี้มีค้อนว่ะผมได้ค้อน
ค้อนอะไรค้อนอะไรค้อนโยเนีย
ก๊าซสีเหลืองอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปทุบ
ก็สีเหลืองอยู่ข้างล่างหรือเปล่าคุณแลม
ไม่มีนะเดินมาดูไม่มี
การ์ดเหลืองอยู่ข้างบนการ์ดเหลืองอยู่ข้างบน
โอเค
เป็นไปได้อันนี้คือค้อน
นี่การ์ดเหลืองการ์ดขาว
โอเคเจอการ์ดม่วง
โอเคการ์ดฟ้าการ์ดฟ้า
นี่
การ์ดฟ้าอยู่ด้านล่างนะการ์ดฟ้าอยู่ด้านล่างแล้วก็ที่ไขก็อยู่ด้านล่างเหมือนกัน
นี่เป็นการ์ดขาวนี่เป็นการ์ดขาว
โอเค
เห็นไหมทุกคนเราสามัคคีกัน YH ก็คือกลุ่มที่สามัคคีที่สุดนะครับ
เจอค้อนแล้วคุณแลม
เจอแล้ว
เจอค้อนแล้วเจอค้อน
ไอ้ตรงนี้การ์ดแดงการ์ดแดงอยู่ตรงไหน
แดงอยู่ข้างเลย
เลย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
การ์ดแดง
นี่การ์ดส้มไอ้การ์ดส้มของโต๊ะของโต๊ะ
แค้นเอาไปทุบตรงไหนเฮ้ย
ขอการ์ดแดงขอการ์ดแดงขอการ์ดแดง
ค้อน
ไม่ใช่
มาตรงนี้เลสมาตรงนี้มาตรงนี้ตามกูมากูรู้การ์ดแดงอยู่ไหน
ไม่การ์ดแดงมีสองอันอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ต
รออินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ไปหาห้องอินเทอร์เน็ตเนี่ยไงล่ะความวุ่นวาย
ไม่มีเลยเหรอ
โอ้ยหลอก
เฮ้ยอ้วนเลยอ้วน
ใจนึกว่าเจอ
ผมติดผมออกไม่ได้
แล้วไม่หาอินเทอร์เน็ตอ่ะผมถือหน้าสีแดงน่ะคือ
ไอ้การ์ดแดง
สีเหลืองหรือเปล่าสีเหลืองหรือเปล่าเลส
คืออะไรอ่ะ
การ์ดม่วงอยู่ตรงนี้นะหา
เมื่อกี้เหมือนเดินผ่านมากูไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
คุณฟีโต้
ไม่ในมือผมมันไม่ใช่การ์ดเว้ยมันเหมือนกับไอ้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นรหัส
เหมือนการ์ดเครดิต
ไหนวะของคุณแอม
อ๋อรหัสเปิดประตูเปล่า
เฮ้ยของผมเป็นการ์ด
เลสมาเลสตามมาเลสด้านล่าง
ไม่แต่มันมองไม่เห็น
เลสตามมาดิเลส
ไป
พี่ไฮติดบั๊กแล้วพี่ไฮติดบั๊กแล้ว
ใช่หรอ
มันมาแล้ว
ตัวเพื่อนตัว
มาแล้ว
วิ่ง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  วิ่ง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 
วิ่งวิ่ง
อย่าสะดุดอย่าสะดุดวิ่ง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 โอ้หวานโอ้
มันกินใครมันกินใคร
มันกินหวานมันกินหวาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินผู้หญิงไปไม่เป็นไรเรายัง
อยู่ลงไป
พี่มิวลงไปพี่
เลสตามมาเลสตามมาขวาขวาเลสขวา
ขวานะขวานะขวาแหลมขวาแหลมแหลมแหลมมานี่
ซ้ายผมฉีกซ้าย
เราเนียนมาก
ขวาอีกขวาเลสขวาขวาขวา แล้วก็ทางซ้ายนั่นแหละตรงนั้นน่าจะการ์ดแดงตรงนี้ น่าจะตรงนี้เนี่ยตรงนี้
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
มันมีที่ให้เราหมุนอยู่มีที่ให้เราหมุนอยู่
มันลงมาแล้วมันลงมา
เอามาติดไปอีกแล้ว
การ์ดขวาตรงนี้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 ฟ้าตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไปฝั่งโน้นแล้วมันไป
สักที่อ่ะเมื่อกี้คือเดินผ่านมาอยู่อ่ะ
ฟ้าอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่ไงที่ขายนั่นน่ะเลสเห็นป่ะล็อกเกอร์อ่ะ
โคตร
เฮ้ยจะได้ไปไม่ได้เรื่อง
แต่มันมาแล้วว่ะ
มันมาแล้วมันมา
อ๋อผมเอาการ์ดไปใส่แล้วนะไอ้การ์ดนั่นเป็นการ์ดใช้ออก
เลสมันติดบั๊กเลสมันติดบั๊กมาเร็วมาเร็วมาเร็วเลสก็มา
เอาเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะตอนนี้คือการ์ด
พี่มิวพี่มิว
ไปปลดล็อกล็อกเกอร์เลส
อยู่นี่พี่ประแจเข้าห้องนี้นี่นี่นี่ห้องนี้ห้องยิม
มันหายปลดล็อกแล้วเพื่อน
มาเร็วมาเร็วเก็บก่อน
ได้หรือเปล่า
เก็บก่อนเก็บก่อนวิ่งไป สีเขียวด้านบนเลสมันตามเลสอยู่ตามเลสอยู่มันอยู่ด้านบนนะสีเขียวอะการ์ดคีย์การ์ดสีเขียวด้านบน
ม่วงม่วงกับเขียวอยู่ข้างบน
ม่วงกับเขียวม่วงตามมาม่วงตามมา ม่วงตามมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เขียวเขียวนี่ใครนี่ใครนี่ใครร้านนี่ใครน่ะ
ม่วงอยู่ตรงนี้ม่วงอยู่ตรงนี้
มาเร็ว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 
เราไปอยู่เพื่อนเราไปอยู่
โอเคมันยืนเอ๋ออยู่ มันเอ๋อมากๆเว้ย
นิ่งไปซะไอเมล
เลสตามมาเลส
ขึ้นมาดิยัง
นี่ทางขวาเลสตามมา นี่
เพื่อน
3 นาทีเราต้องเล่นแบบเร็วมากๆอ่ะเราถึงจะผ่านเราต้องรีบทำเวลาทุกคนเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อน มา การ์ดดำด้านล่างเลสด้านล่างมาเร็วมาเร็ว เลส
ถอยมาถอยมาถอยมาถอย
มันเป็นประตูมันเป็น เอ้ย
อะไรอ่ะคืออะไร
เสียงอะไรอ่ะ
สตัน
โอ้สตัน
ค้อนทุบผีได้ปะ
ไม่ได้ค้อนมาทุบไปแล้ว
ด้านล่างนะเลสด้านล่างแล้วก็ขวาเลสขวา
ขวานะ
เลสขวา
ขวาแล้วก็ขวาอีกวะ
ไม่ใช่ เลสผิดทางเพื่อน ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ทางซ้ายเนี่ยเห็นปะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ที่ทุบ
ตรงเนี้ย
ทางออกเหรอ
ทางออก เอ้ยเราออกไปได้แล้วเอ้ยเราออกได้เย้เรารอดแล้วเย้
เร็วกลับตรงที่เกิดเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีจุดไฟไหมเดี๋ยวที่ฉันต้องการหาพ่อ
ตายมันจะตายมันจะตาย
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอะอะไรอะใครอะ
ผมกำลังดู cutscene อยู่อะ
เลสเอ้ยไม่ใช่เลสไอ้อันนั้นไอ้
เฮ้
อยู่
แด
แค่เพียงเอื้อมมือ
เฮ้ยรอฉันด้วยฉันจะคุยกับคุณ
เอา
โอ้ย
เด็ก
อันนี้มันเด้งมาได้เนี่ย
ไอเด็กเอา you escape
ไอ้แมวทอง
for a while
เฮ้ย
ต่อปะ
เอานี่คือ
ต่อ
นี่คือเราจบแล้วเหรอ
cutscene อยู่
โอเคเราทุกคน cutscene เสร็จแล้วกัน
มันจบ
มันเหมือนจบแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวเราเล่นอีก map นึงแล้วกันครับทุกคนมันจะมี map 2กันนะ
มันมี chapter 2อยู่นะ
แล้วมันให้คนเป็นไม่ได้อยากเป็นอ่ะ
มองอะไร you escape for the แน่นะ
อยู่ฮะ
มาทุกคนพร้อมนะกด play เลยทุกคนแล้วก็นั่นแหละกด play เลยมาเร็วโอเคกด chapter 2
กด map 2ก็ map 2ครับ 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 2
chapter 2
เร็วแล้ว
แล้วก็ AI
ก็พี่ไอ้เออไม่ได้ AT ไหม
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
นี่ครับผมก็คือเหมือนเด็กนี่มันหนีมาแล้วนะแล้วก็นี่มันมาที่ไหนอีกก็ไม่รู้ทุกคนเหมือนผีมันตามมาทุกคน
รับเลี้ยงเด็ก
เหมือนผีมันตามมาทุกคนนี่ครับมันก็เดินตามผีผู้หญิงมาไม่ใช่ผีผู้หญิงนี่เอ้า
คนเด็กผู้หญิงไปโยชิเกินเธอไปไหนกันนะ
ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วจริงเหรอแบบมาด้วยกันหรือเปล่าสองคนเนี้ย
โอ้โหนี่ไม่คือมันเดินออกมาข้างนอกหนีมาได้มันก็เจอผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ to find her
การหาเธอ
ทำไมเด็ก baby แบบนี้มันถึงเอาตัวรอดในสถานการณ์แบบนี้ได้วะในชีวิตจริงไม่น่าได้
ใช่ถ้าเป็นผมน่าจะตาย
เด็กเด็กอะไรเราคือเด็กเท่
เจอคีย์การ์ด
ผมมี pickaxe
before too late ได้แล้ว
เหมือนเดิม
ครั้งนี้เราก็ไม่รู้อ่ะแต่ผีน่าจะมาจากข้างบนเหมือนเดิมนะ
นั่นสิ
โอเคผมปลดล็อกห้องสีส้มแล้วเจอสีแดงมีคีย์การ์ดสีแดงอยู่
ตรงนี้ใช้ pickaxe คุณแรมตรงนี้ใช้ pickaxe
ตรงไหนตรงไหน
คุณแรมอยู่ตรงไหนอ่ะนี่
โอ้โหก็
แล้วเด็กตัวสีน้ำตาลได้ใครอ่ะ
พี่หมิวพี่หมิวตัวดำเนี่ยแล้วก็เป็น black guy อ่ะ
ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่นี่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 
มันจะมายังอ่ะ
ไฟดับ
ไอห้องที่เราต้องใช้ pickaxe เป็นห้องหนีนะ
เราเจอคีย์การ์ดฟ้าแล้ว
ผมมีคีย์การ์ดม่วงอ่ะ
การ์ดชมพูแล้วไม่ใช่ม่วง
มันไต่ไม่ได้
การ์ดฟ้าอยู่ตรงไหนนี่การ์ดชมพูคุณแล้ว
มันมาแล้วเสียง
กระตุกจริงนะเนี่ย
ฟ้าอยู่ตรงไหนอ่ะฟ้า
อยู่นี่เข้าไปม่วงอยู่นี่
มีคีย์การ์ดม่วง
พี่มีสีฟ้าพี่มีสีฟ้าพี่มีสีฟ้า
การ์ดฟ้าในประตูม่วง
พี่มีสีฟ้าพี่มีสีฟ้า
สีฟ้า
นี่กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปสีฟ้า
เจอประแจทุกคน
เฮ้ยผมว่าแบบนี้มันเล่นยากกว่าแบบนี้อยู่ไหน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 
มันติดบั๊กอยู่
ข้างบนเหรอ
โอเคโอเค
อยู่ข้างบน
แล้วน้องเข้าไงเนี่ย
มีอะไรอ่ะ
บั๊กอยู่มันติดบั๊ก
ไม่น้องมึงอ่ะน้องมึงตามมาแล้วเพื่อน
ใช่
นี่มีอะไรอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เก็บยังไงอ่ะนี่เก็บยังไงอ่ะกด E โอเค
ไฟ
<laughs>
อันนี้คีย์การ์ดขาว
เฮ้ยอะไรเพื่อนเอามาทำไมเนี่ย
นี่มีอะไรไหม
เนี่ยเพื่อน
อ๋อเหรอ
ประแจใช้ด้านบนนะประแจใช้ด้านบน
โอ้โหแล้วผีมันก็อยู่ข้างบนไงประเด็นนะมันจะลงมาหรือยังอ่ะ
เราต้องล่อมันลงมาเฮ้ยมีน้องผมเข้ามาด้วยว่ะดีแบร์เท่ากับหมี
แบร์จีแบร์นี่
แบร์นี่เป็นแรปเปอร์
เฮ้ยมันออกมันจะออกมาแล้วมันจะออกมาแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วใครมันติดไปข้างบนอ่ะ
คุณแลมมันเข้าไม่ได้อ่ะ
ผมเอง
แล้วทำไมไอ้นั่นมันมีไอ้นั่นมัน
เอ้ยผีเอ้ยหมีภู
แมวทองหมีแมวทอง
หมีภูใครตายอ่ะไม่ใครตายอ่ะ
พี่โต๊ดล่อไปข้างล่างหน่อยดิล่อไปข้างล่างหน่อย
ตายพี่ตาย
เดี๋ยวพี่ล่อไปให้เดี๋ยวพี่ล่อไปให้
พี่โต๊ดมันมา
โอ้ยโอเคมันติดบั๊กตรงบันไดติดบั๊กตรงบันไดติดบั๊กตรงบันไดแล้วตอนเนี้ย
มันลงมาไม่ได้เราขึ้นไปไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เอามันมีบันไดอีกทางไงทางเนี้ย
อ่ะคุณรอให้
ผมมีคีย์การ์ดเขียวผมมีคีย์เขียวผมมีการ์ดเขียวผมมีการ์ดเขียว
คุณแล้วอย่าออกมาคุณแล้วมันยืนดักหน้าบันไดอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
แล้ว
หาตู้หาตู้มีประแจมีประแจหาตู้หาตู้
ตู้อยู่ข้างบนตู้อยู่ข้างบนตู้อยู่บน
ไหนอ่ะไม่เห็นมีใช้เลย
ไหนวะตู้นี้เปล่าไม่ใช่วะ
ผมว่าไปไม่ได้
ตู้ไหนอะคุณแลม
มันติดคุณแลมอยู่อ่ะมันจะฆ่าคุณแลมอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันติดใจคุณแลม
เอ้ยไปไกล
เราอาจจะต้องไปล่อมันจากด้านบนเลส
มันอยู่ข้างบนมันอยู่บนบันได
โอเคโอเค
มันลงมาได้แล้วมันลงมาได้แล้วมันลงมาได้แล้ว
เจอคีย์การ์ดขาวแล้วเจอคีย์การ์ดขาวแล้วทุกคน
ขยับไม่ได้
ขาวอยู่ตรงไหนวะ
ผมมีคีย์เขียวอ่ะคีย์เขียวใช้ตรงไหนอ่ะ
คีย์เขียว
ไอ้เนี่ยทำไมติดทำไมคนเต็มเลยเนี่ย
ผมไม่เห็นคีย์เขียวแล้ววะ
น้องการหมดเลย
มันจะลงมายังมันจะลงมายังมันน่ากลัว
น้อง การคนเยอะเลย
มันอยู่ตรงบันไดอ่ะ
มันลงปุ่มปิมไปหมดเลยเนี่ย
คีย์การ์ดขาวมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไหนวะเรื่องเมาอ่ะเมาก๊าซ
เมาก๊าซ
ไอ้ตรงนี้มียาตรงนี้มียาอะไรอยู่อ่ะเอาไม่ใช่เนี่ยมันตัวอะไรไม่รู้นี่
เออนี่ไงใช้ห้องนี้
โอ้โหมันกระตุกจังวะ
รถคันมันมีระยะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
ชั้นบนหมดแล้วนะชั้นบนหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
บัตรแดงๆอ่ะ
แล้วคีย์เขียวใช้ตรงไหนวะ
ได้บัตรแดงๆมา
น่าจะห้องล่างนะคุณแหลมลองมาหาดู
ใช้ในห้องที่ผมใช้ pickaxe เปิดอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
บัตรแดงๆอ่ะเป็นใช้การ์ดที่ต้องหนี
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
อันนี้ได้เหรอวะอันนี้ไม่ได้
โอ้ยแล้วน้องฟรีโต๊ะซนเลยผีมาอยู่ดีๆจะไปล่อให้มันออกมา
เราขาดบัตรดำ
หาแค่บัตรดำมันเดียว
ไม่แล้วบัตรเขียวใช้ที่ไหน
มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะทำไมหาไม่เจอ
เขียว
ไม่เลย
ต้องหาบัตรเขียวอ่ะ
นี่ไง
เขียว
นี่ปะอ๋อไม่ใช่ว่ะนี่มันเป็นคีย์อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงบัตรเขียวคุณแลม
อันนี้ไง
ไหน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 
นี่มันเยอะมาก
โอ้แล้วก็ไต่เข้าไปไม่ได้
โอ้ยโอ้ยทีละคนทีละคน
มานี่มาฝั่งนี้ห้องเนี่ย
โอ้ดูมันมองหน้าดิ
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่
มันต้องคานเข้าไป
เข้ามาอีกทางนึงทางนี้
ไปแล้ว
มันต้องคานเข้าไป
ทางนี้เข้ามาทางนี้ทุกคน
อ๋อทางนี้ทางนี้มาเร็วมาเร็วโอ้นึกว่าไม่มีห้องในซ้ำตรงเนี้ย
ไอ้น้องฟรีโต๊ะซนจังวะไปล่อผีอยู่นั่นน่ะ
ตรงนี้การ์ดดำ
จับตีตูด
โอเคเราชนะแล้วทุกคน I am winner ทุกคน
ตู้ที่เราใช้ pickaxe เปิดไง
We are the winner
การที่ผีติดบั๊กนะฮะ
ไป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 เถอะไป
เย้
เราหนีกันแค่นี้แหละทุกคนแล้วก็ปล่อยน้องผมทิ้งไว้นะผม
เรียบร้อย
cutscene ครับ
นี่ใครอ่ะ
I have no choice I will have to jump
ไม่มีทางเลือกใครต้องโดดลงไป
ใช่ แล้วอะไร ต่อ
คุณโดดลงท่อแต่ว่าอันตรายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
You enter the server but then
อ๋อมีภาษาอยู่เหรอ
อ๋อมีต่อใช่ไหมมันจะมี
อ๋อมันมีต่อ
chapter 3แน่เลย
อ๋อแต่เพิ่งไปนี่เพิ่งชาร์จสาม
อ๋อคือมันจบแล้วนะผมนะก็คือมันจบแค่นี้ทุกคนนะโอเคผมนะ
อันนี้หลอกใครเนี่ย
ใช่
ก็สำหรับ map map ที่อะไรนะ
แบบ
เออ
The Cat
ชื่อว่า The Cat The
อะไรไม่รู้
ก็
Cat
Cat
ใช่ The Cat นะทุกคนก็จบแต่เพียงนี้ทุกคนนะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
Alpha
ไอ้กดแชร์
ก็ใครมาก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ยูกินบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตาทุกคนด้วยทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ